สบายดีเด้อ ขั่วตั๊กแตนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลาน เด็กน้อยเขาก้านตั๊กแตนมาให้เมื่อคืน บ่ได้หลาย ได้น้อยนึง มีแต่ตั๊กแตนคอเคียน แตนน้อย แตนคอเคียน บ่ทันได้ไข่ดอกตั๊กแตนยามนี้ มันยังอ่อนอยู่ แล้วก็ทอดหมูกระเทียมเด้อ ทอดหมูกระเทียม อยากหยังกะเฮ็ดกินทำกินเนาะ คนเฮาตามใจปากตามใจท้อง <laughs> อยากหยังกะเฮ็ดกิน บ้านเฮาเฮือนเฮา บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดเนาะ บรรยากาศแดดขนาดเลยมื้อนี้ ฮ้อนหลายเด้อ มื้อนี้ฮ้อนหลายเด้อ พี่น้องเอ้ย แดดแท้แดดว่า บรรยากาศ เดี๋ยวมื้อนี้สิพากย์หมอลำให้ฟังเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> หมอลำเก่า แม่หมอนเคยเป็นหมอลำเก่าเด้อแต่กี้เนาะ หมอลำเรื่องแต่ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิลำเรื่องต่อกลอนให้ฟัง โอ้ย ละบุญเอ้ย บุญที่นางเคยสร้าง และสร้างบ่เป็นหนทาง พอให้น้องได้เที่ยวไต่ และสร้างมีบาปมาแล่นเข็น และสร้างมีเวรมาแล่นต้อง เอ้ย ทำให้น้องห่างพี่ชายเอ้ย ละพายอาย ห่างพานางเด้คนงาม โอ้ย ละนะ แล้วก็กราบเรียนเด้อป้าผู้ศรัทธาญาพ่อ และลูกชายเจ้านั้นมีบทเหมาลูกสะใภ้เอาเมือไว้ดอกกอมหลาน สาวนางออกจากบ้านไปต้อนรับคำปราศรัย นางโสตกลงใจบ่ให้เมือก็ยังได้ ถ้าพ่อหาแฟนให้ 3,000 ปีก็สิอยู่ คันได้สู่ผู้จังเจ้า สิเศร้าส่ำดอกฝ้ายลำ สิแล่นนำอีกซ้ำบ่ให้แต่งเนาะพ่อเม็ด คันพี่ชายใจเด็ดปูสะโนนไว้เด้ออ้าย ปูสะลายไว้เด้ออ้าย ปิ้ว ม่วนบ่ ลำกลอนแม่หมอน <laughs> ลำให้ฟัง ลำให้ลูกให้หลานฟัง คนเฒ่าคนแก่เนาะ จะเผาเบื่อเผาหน่ายเด้อ คนเฒ่าคนแก่ลำให้ฟัง บ่มีอีหยัง ถ่ายบรรยากาศสวนครัวให้เบิ่งแต่ละมื้อเนาะ ครับ ก็มาคนตัวนี้อีก ต้องทอดให้เพิ่นเหลืองๆ มันก็ย่านน้ำมันดีดใส่ เยอะๆ อยู่ มันเหลืองๆ จั่งสิอร่อยเนาะ เว้าพื้นทุกข์นางนี่ทุกข์ลื่นคนเด้ละนอ เว้าพื้นจนนางนี่จนลื่นบ้านเฮือนซานบ่มีอยู่ โอ้ยเด้นอ พริกก็อยู่เฮือนเหนือ เกลือก็อยู่เฮือนใต้ หัวสิงไคอยู่บ้านเพิ่น เอ้นางเอ๋ย คันบ่ขอเนาะเข้าได้ เกลือสิจ้ำก็บ่มี เส้นเต็มที่นี่นางลา สาวคนพอยบ่มีคู่ โอ้ยเด้นอ อยู่ผู้เดียวเนอลอนลอน หาแฟนโซนกะบ่มี เอ้ย โอ้ยนา พี่นางเอ๋ย คันพี่ไปทางป่าแดดประสังมาวอนนอลาย คันพี่ไปทางดอนแดดประสังมาใหม่ ให้อ้ายทกขาสีไว้ไว้ อ้ายเจ้าคันเขาหอมเด้อสายเอ๋ย พี่นางเอ๋ย คันแม่นสู่เพิ่นเอิ้นตาซ้ายอ้ายอย่าเหลียวเด้อละสาย คันแม่นเมียเพิ่นเอิ้นแฟนเพิ่นเอิ้นตาเดียวอ้ายอย่าลำ พี่นางเอ๋ย ให้อ้ายคิดเนาะอำลำ นำน้องผู้คิดนำ เอ้ย นี่นะ <laughs> ม่วนบ่พี่น้อง เสียงลำ บ่ได้ยินแม่หมอนลำจักเทื่อเนาะ มีแต่ร้องให้ฟัง มื้อนี้ลำให้ฟังเด้อ มื้อนี้เด้อ ผู้เฒ่าลำให้ฟังเด้อ ความสุขเนาะ กำลังใจ คนเฮาอยู่ที่กำลังใจว่าซั่นซะ บ่ต้องคิดหยังหลาย บ่ต้องสนใจอีหยัง ไผจะเว้าหยังก็ซ่าง มันบ่ได้สนใจ บ่ได้เดือดร้อนเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดใส่ไผ มีแต่เขามาเฮ็ดใส่เฮา ถ้าเขามาถึงตัวเฮาก็คือว่าโอเคเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิเรียบร้อยเนาะ ขอให้มาเด้อ มาเด้อ ผู้นัดอันตีแม่หมอนกับนางมนต์น่ะ อยู่ปั๊มน้ำมันน่ะ มาเฮือนโลด มาเฮือนข่อยก็ได้ หรือไปเฮือนอ้นใหญ่ก็ได้เด้อล่ะเด้อ ข่อยสิสุกเจ้าก็ห้องอัดไล่กระทืบมันคักๆ เลย มาเลย มาเลย ข่อยชอบเลยคนท้าตีนี่นะ เนาะพี่น้อง มากินข้าวนำกันบาดนี้ นี่ทอดหมูกระเทียม แล้วก็ขั่วตั๊กแตน แจ่วแม็กกี้ ปู เอามาแต่เฮือนเมื่อวาน นางอ้นมากิน กระเบิ้นก็กินไปแล้ว มันกินก่อนแล้ว คุณแม่ก็กินคนเดียว มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ ลูกหลานเอ้ย <laughs> เอ้ย ข้าวเช้าแม่หมอนนั่นเที่ยง ข้าวเช้านั่นเที่ยง มันบ่แม่นข้าวเช้า อ่ะ สบายดีเด้อลูกหลานหมดทุกคน ข้าวนำยายเด้อ ข้าวนำแม่เด้อ <laughs> น้องนุ่งหมดทุกคนเด้อ ทางอเมริกา ทางไสก็ได้เนาะ เพื่อนมิตรสหาย เยอรมอกเยอรมัน มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน อาหารกินง่ายๆ บ่ต้องยากพิถีพิถันดอก ขอแต่ให้อิ่มพอเนาะ แต่ละมื้อ ให้มีกินแต่ละมื้อ ให้อิ่มในท้องทุกมื้อ บ่ให้หิวว่าซั่นซะเนาะ พอแล้ว บ่จำเป็นรวยดอกเนาะ ชีวิตพอเพียง มีกินมีอยาก บ่ได้ไปเบิ่งปากเพิ่นแล้วก็พอ ตั๊กแตนเนี่ยแซ่บ ตั๊กแตนตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เฒ่าหำน้อย ลูกแม่ลง ก้านเอามาให้เมื่อคืนนี้ กับขี้หอย หอยถ้าเปิ้นปล่อยลงให้ ปล่อยลงบ่อ มาเด้อ น้องสาวข่อยอยู่ทางอเมริกา <laughs> กินข้าวนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ แม่หมอนมีน้องสาวอยู่ทางอเมริกานะ ฮักกันตลอด ตั้งแต่เปิดช่องยูทูบแล้ว ยังบ่จืดจางเท่าคุมื้อ ยังฮักกันคุมื้อ คุยกันอยู่ทุกมื้อ คุยกับหลานเพิ่นก็ตลอด คุยกับหลานเพิ่น นางมน ฮักแพงตลอด โทรมาเห็นหน้ากันหัวยิ้มใส่กัน ฮ่าๆ ใส่กันโลดได้ <laughs> คนเฮาฮักแท้ ฮักบ่มีวันจืดจาง คันฮักคือฮักอีหลี แม่หมอนอยากถืกเลขรัฐบาลอยู่ หรือเลขหกโต ถืกเลขรัฐบาล สิบินไปหาเพิ่น <laughs> สิบินไปอเมริกา ไปหาน้องสาวข่อย อยู่แคลิฟอร์เนียกับผู้หนึ่ง สิบินไปหาเพิ่นผู้นั้นอีก <laughs> มันถืกหวยรัฐบาลนะ เนาะ เลขหกโต เด้อ ไปละแม่ ยายหมอนอยู่พี่ช้าง <laughs> ยามไปได้ไปเพิ่นน่ะ ยามม่วนละม่วน คนเฮาให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ลูกหลานให้กำลังใจ ก็อยู่ได้ น้องนุ่งให้กำลังใจ เพื่อนมิตรสหายให้กำลังใจ เฮาก็มีความสุขทางใจเลยเนาะ ต้องคิดอิหยังมากมาย คนเฮามีคนซังมีคนฮัก บ่แม่นว่าสิมีคนซัง คันมีคนซังหมดโอตายแล้ว บ่ได้มานั่งแบบนี้ดอก ก็ยังมีคนฮัก ยังอยู่ได้ทุกมื้อนี้ แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ คันฮ้อนหลายเนี่ยหน้าแม่หมอนอ่ำขาวแดงเป่งอยู่เด้ คันอากาศฮ้อนนะ บ่ไหว ทาหยังก็บ่ได้ เหื่อ เหื่อออก แม่หมอนน่ะบ่มีตำต้วยเว้าเด้อ <laughs> เว้าตำต้วยเอาเซาะไอ้แซะบ่เป็นนะ <laughs> เว้าแบบนี้นะแม่หมอนนะ ภาษาแต่ใดมาว่าซั่นซะ เว้าหวานบ่เป็น แหลงแปลงวาดบ่คือ บอกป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 กแบบนี้แหละ แบบเดียวกับนางมน บ่ฮ้ายไผ บ่ได้ซังไผ บ่ขี้ถี่ มีหยังอยากให้กิน คันมีว่าซั่นซะ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ มายามแม่หมอนเด้อ <laughs> สิเฮ็ดกับข้าวสู่กินเนาะ ปลาทูนี่จักตัวใดตัวแน่น จักตัวใดตัวแม่นอันนั้น แล้วตัวนี้เหรอ กำลังไข่ ตัวนี้กำลังไข่ อ่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาเด้อ <laughs> โอเค บาย